สำหรับสามีภรรยาแล้ว ชีวิตคู่หลังแต่งงานหมายถึง 1. คนที่คอยให้กำลังใจกันในยามที่เหนื่อยล้า 2. คนที่คอยช่วยเหลือกันในยามที่ยากลำบาก 3. คนที่คอยอยู่ข้างๆกัน เวลาเจอเรื่องราวแย่ๆ 4. ให้เกียรติซึ่งกันและกัน 5. ไม่เอาชนะกัน 6. เวลาที่ไม่เข้าใจกันก็ปรับความเข้าใจกัน 7. มอบความสุขให้ต่อกัน 8. คิดสร้างอนาคตไปด้วยกัน 9. ต่างคนต่างรับฟังความคิดเห็นของกันและกันทั้งสองฝ่าย 10. เทคแคร์ดูแลใส่ใจกันให้มากๆ 11. เชื่อใจกันไว้ใจกัน 12. คิดถึงกันและกันให้มากๆ เวลาอยู่ห่างไกลกัน 13. ไม่มีความคิดที่จะนอกใจกัน และ 14. ซื่อสัตย์ต่อกันไม่ว่าต่อหน้าและลับหลัง